I got so much motherfucking designer on right now.
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, where that thing? Bitches on my line, and you know.
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับดอกเบี้ยและมูลค่าของเงิน ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ นิสาฉันอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งอ่ะแต่ฉันต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะใช้หนี้ทั้งหมดอ่ะประมาณเก้าปีเธอมีธนาคารไหนบ้างที่พอจะแนะนำฉันได้ไหม
นี่คิดว่าเป็นธนาคารสีรุ้งเพราะว่าไปฝากเงินเป็นประจำเลยเขาให้ดอกเบี้ยเงินกู้ต่ำแต่ดอกเบี้ยเงินฝากสูง ไปด้วยกันไหม
วิได้สิงั้นพาฉันไปเลยโอเค
โอเคโอเค
กันเลย
A few moments later.
ดีค่ะ
วันนี้คุณลูกค้าจะมาทำรายการอะไรคะ
มาฝากเงินสองหมื่นบาทค่ะ มี อัตราดอกเบี้ยอะไรแนะนำไหมคะ
ธนาคารของเราคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นค่ะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อเดือนค่ะ
แล้วถ้าฝากสี่ปีจะได้เงินเท่าไหร่คะ
ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างนะคะ เรามารู้จักดอกเบี้ยกันก่อนค่ะ ดอกเบี้ยแบ่งออกเป็นสองประเภท หนึ่ง ดอกเบี้ยคงต้น สอง ดอกเบี้ยทบต้นค่ะ ดอกเบี้ยคงต้นนะคะ คือดอกเบี้ยที่กำหนดให้เงินต้นมีค่าคงที่ตลอดระยะเวลาของการฝากเงิน หรือการกู้ยืมเงินค่ะ ซึ่งดอกเบี้ยดังกล่าวจะมีค่าเท่ากันทุกปี โดยสามารถคำนวณได้จากดอกเบี้ยคงต้นเท่ากับเงินต้นคูณอัตราดอกเบี้ยคูณระยะเวลาค่ะ จากเงินรวมเท่ากับเงินต้นบวกดอกเบี้ย A เท่ากับ P บวก I เท่ากับ P คูณ R คูณ T และบวกด้วย P ค่ะ ดังนั้น A ของเรานะคะเท่ากับ P คูณหนึ่งบวก R คูณ T ค่ะ โดยที่ A แทนเงินรวมทั้งหมด P แทนเงินต้น I แทนดอกเบี้ย R แทนอัตราดอกเบี้ยต่อปี T แทนจำนวนระยะเวลาเป็นปีค่ะ ต่อไปเราไปฟัง ดอกเบี้ยทบต้นกันนะคะ ดอกเบี้ยทบต้น คือดอกเบี้ยที่กำหนดให้มีการนำเอาดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งที่มีการคิดดอกเบี้ยไปรวมกับเงินต้น เพื่อนำมาเป็นเงินต้นของงวดถัดไป กล่าวคือ ถ้ามีการคิดดอกเบี้ยทบต้นไปเรื่อยๆ จะทำให้เงินต้นของงวดต่อไปมีจำนวนมากขึ้น สามารถเขียนเป็นสูตรการหาเงินรวมแบบดอกเบี้ยทบต้นได้ดังนี้ค่ะ A เท่ากับ P คูณหนึ่งบวก I ทั้งหมดยกกำลัง n ค่ะ โดยที่ A แทนเงินรวมทั้งหมด P แทนเงินต้น I แทนอัตราดอกเบี้ยต่องวด N แทนจำนวนงวดที่คิดดอกเบี้ยทบต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของลูกค้าคนที่หนึ่งกันนะคะ ครีมฝากเงินกับธนาคารเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาท ธนาคารให้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน คิดดอกเบี้ยแบบคงต้น สิ้นปีที่สี่ ครีมจะมีเงินฝากเท่าใด P ของเรานะคะเท่ากับ สองหมื่น T เท่ากับ สี่ R ของเราหาได้จาก ศูนย์จุดสี่ หารด้วย หนึ่งร้อย แล้วก็คูณด้วย สิบสอง ดังนั้น R ของเราเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด ค่ะ จากสูตรนะคะ A เท่ากับ P คูณหนึ่งบวก R คูณ T ค่ะ แล้วก็แทนค่า P เท่ากับ สองหมื่น ลงในสูตรเลยนะคะ แล้วก็ T เท่ากับ สี่ R เท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปด แล้วก็แทนลงในสูตรเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอา สี่ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สี่แปด นะคะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง เอา ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสอง บวกกับ หนึ่ง แล้วก็คูณด้วย สองหมื่น ค่ะ คำตอบก็จะได้ สองหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบ ค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อสิ้นปีที่สี่ คิมจะมีเงินฝาก สองหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทค่ะ ดอกเบี้ยที่ได้จากธนาคารนะคะ ก็คือ สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ
จากที่คุณลูกค้าได้ฟังรายละเอียดจากธนาคารเราแล้วนะคะ คุณลูกค้าสนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
เซ็นตรงนี้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ค่ะ
A few minutes later.
แล้วคุณลูกค้าท่านนี้ล่ะคะสนใจใช้บริการอะไรจากเราคะ
ตอนนี้ทางครอบครัวของดิฉันก็เกิดปัญหาหลายด้านมากค่ะ ดิฉันจึงอยากจะมากู้เงินสักก้อนหนึ่งประมาณสามล้านบาท แต่ต้องใช้ระยะเวลาในการใช้หนี้เก้าปีค่ะ ทางธนาคารคิดดอกเบี้ยเป็นเท่าไหร่คะ
ทางเรานะคะคิดดอกเบี้ยแบบทบต้น สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะคะ
แล้วพอครบเก้าปีดิฉันต้องนำเงินมาคืนธนาคารเท่าไหร่คะ
กรณีลูกค้าคนที่สองนะคะ โฟกัสกู้เงินจากธนาคารเป็นจำนวนเงิน สาม ล้านบาทเพื่อไปลงทุนค่ะ ธนาคารนะคะคิดดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี โฟกัสเนี่ยกู้เงินเป็นเวลา เก้า ปี พอครบกำหนดจ่ายต้องจ่ายเงินเท่าใดนะคะ P ของเรานะคะเท่ากับ สาม สาม ล้านค่ะ T เราเท่ากับ เก้า นะคะ ส่วน R เราเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ค่ะ จากโจทย์นะคะเราจะใช้สูตร A เท่ากับ P คูณด้วย หนึ่ง บวก R คูณ T ค่ะ P เราเท่ากับ สาม ล้าน แล้วก็คูณด้วย หนึ่ง แล้วก็ T เราเท่ากับ เก้า ก็คูณด้วย เก้า แล้วก็ R เราเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็เอา ศูนย์จุดศูนย์สาม คูณด้วย เก้า แล้วก็บวกด้วย หนึ่ง จากนั้นก็คูณด้วย สาม ล้านค่ะ คำตอบก็จะเป็น A เท่ากับ สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อครบกำหนดการกู้โฟกัสต้องคืนเงินกับธนาคาร สามล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ดอกเบี้ยที่จ่ายให้ธนาคารนะคะ ที่โฟกัสจะจะต้องจ่ายให้กับธนาคารนะคะ ก็คือ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทนั่นเองค่ะ
หลังจากฟังรายละเอียดจากทางเราแล้วคุณลูกค้าคิดเห็นอย่างไรคะ
โอเคค่ะตกลงค่ะ
ถ้างั้นเซ็นตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะเงินสามล้านของท่าน ขอบคุณค่ะ
Motherfucking designer on right now. Break it down, break it down, make it clap. I got three old thoughts, new guap.